เฮ้ย
เฮ้ย วิดหนี้วิดสินเด้อ โอ้ย สาธุเอ้ย คันสิเข้าอีหลีสามตัว
พี่ปุ๊ เฮ้ย เฮ้ย พี่ปุ๊ อุ้ย เดี๋ยว ว้าย พี่ปุ๊ อุ้ย หาน้ำ ขึ้นรถ สตาร์ทรถทำไมอะ อุ๊ย ท่านผู้ชม น่ากลัวมาก เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่าน ท่านผู้ชม มื้อนี้มาให้แล้ว ฮึ
เอามาฮอดคือลม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเนาะ พี่น้องที่กำลังเบิ่ง กำลังติดตามช่องน้องน้ำ
แม่นค่ะ
ขณะนี้บ่ต้องแปลกใจว่าตอนนี้เฮามาไส เดิกแฮง ค่ำแฮง ผมบ่เคยมา คือหลายคนอาจจะเห็นเนาะ เคยเห็นเคยเบิ่ง
นี่เพิ่นเห็นทางหลังแล้ว
ศาลปู่กัดเหล็ก
ปู่ฤาษีกาดเหล็กนะคะท่านผู้ชม ปู่ฤาษี
แต่ครั้งแรกของผม
พาให้พี่ปุ๊พามาเทื่อแรก
ทางเข้ามาเป็นตาย้านหลาย เปลี่ยวคักเปลี่ยวดี
ย้านบ่
ตื่นอยู่ เพราะบ่เคยมา เพราะว่าบ่ฮู้จักพื้นที่บริบทเพิ่น
แม่น
คือเป็นลมวอย
เออ แต่บ่ ปกติในนี่นี่สิบ่ค่อยลมเด้พี่ปุ๊
แม่นบ่
เพราะว่า เอ้า เทื่อเฮาสิเข้ามาฮอด พี่ปุ๊ว่าเลิกส่ำใดป่านี่
เลิก แม่น
เป็นในป่าลึกนะคะท่านผู้ชมพาพี่ปุ๊มางวดแรก
เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเพิ่น เฮาก็แสวงหาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
แม่น
เออ บ่ว่าสิ
อันที่จริงอยู่ไส น้องน้ำสิบ่พามาเหรอ
บารมีถึงเพิ่นก็จั่งมาฮอดครับ
แม่นค่ะ
ถ้าบารมีบ่ถึงบ่มาฮอด อุ๊ย
อุ๊ย ลมนั่นเห็นบ่
คือสิลม
อุ๊ย ขนคิงลุก ขนคิงข่อยลุกท่านผู้ชม แต่ว่าหม่องนี้เด้อ แรงมาก บ่าวแพ็กออกปากเลยว่าหม่องนี้แฮงที่สุดเลย
แม่นบ่
แม่น อุ้ย ท่านผู้ชม ขนคิงลุก บ่ได้มาโดนแล้ว
ครับ
ไม่ได้มานาน บัดนี้ชวนพี่ปูมานำ อิหยัง
คือแท็กทีมใส่เสื้อสีบักดำ สีน้ำเทาคือกัน ก็เลยเบิ่งซั่นเนาะ
บ่ได้มาโดน บัดนี้มีหมู่มาซั่นแหล้วท่านผู้ชม มีหมู่มาก็เลย
หน่วยกล้าตาย ชวนไปไสบ่เคยตื่น
เออ ก็เลยชวนมา
แต่ว่าบ่แม่นเด้อ บัดนี้มาฮอดแล้วเป็นฮูปขนคิงลุก เป็นฮูป
เพราะว่าอยู่เลิก
มันอยู่เลิก อยู่กลางดง คนไต่เห็ดก็บ่ หึ เสียงหยัง
เสียงนก เสียงนก
เสียงนกน้ำ แต่ว่าเสียงลมพัดใหม่ๆ อยู่สูงๆ พุ้นเด้
แม่น อยู่หนองหม่องนี้มันอยู่กลางป่าเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม อุ้ย
น้ำ
แม่นหยังพี่ปู
เอ้า
อุ้ย
ลมพัดมาแล้วพัดเซาไปว่าเป็นในหนังแท้
อุ๊ย ท่านผู้ชม ขอโทษขออภัย ว่าหันสิแล่นเหรอ บ่แม่นสิแล่น ขอแล่นแล้ว อุ๊ย ท่านผู้ชม
เอาสิ
เมื่อกี้แหม
ไป ไป
ไปเตรียมของกราบไหว้ปู่ดีกว่านะคะท่านผู้ชม
ไปขอเลขนำปู่ซะ
มีไผมาเก็บเห็ดไต่เห็ดหรือเปล่าบ่รู้เนาะ
มีก็สิมีแสงไฟตัว
ไป ไปท่านผู้ชม
ไป
โอ้ย แต่พี่ปูขนคิงลุก เป็นหยัง อีหยัง
ส่องเบิ่งดินเบิ่งหญ้าไปจังซั่น
นี่ เอารถพี่ปูมา ทะเบียนรถอะไรพี่ปู
9178
9178 นะคะ
ส่งงวดบ่เบิดเลย บ่ได้ทะเบียนจักเทื่อ
ส่งงวดบ่เบิด ขี่จนสิพังเหรอ เนาะค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้เสียงหยัง อุ้ย เบิ่งดีๆ ก่อนเด้อ ขอสำรวจบริเวณรอบๆ ก่อนนะคะท่านผู้ชม อุ้ย มันหยัง
จัก
โอ้ย ท่านผู้ชม สติเริ่มบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
อันนี้โฮงเก่าเพิ่นบ่
น่าสิแม่น สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะท่านผู้ชม
คือสิโลนแฮงแท้
ปู่ เอาจั่งใด มีหยังบ่อยู่ทางหลัง บ่ เฮาย่างไปเบิ่งทางหลังจะเข้าไป หาเทื่อมีคนมาไต่เห็ดไต่นี่ มีบ่ อุ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เหยียบขวด
เหยียบ
โอ้ย ตื่นกัน ตื่น
น้ำ
อันนี้หยัง เฮ้ย ลมมาอีกแล้วพี่ปุ๊ พี่ปุ๊ ลมมาอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย พี่ปุ๊ แม่นอิหยังเหลี่ยมๆ ทางนั้น โอ้ย
บ่มีหยัง
ป่ะ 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 ไปกราบไปไหว้ปู่ก่อน
ครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ไม่ได้มานานมาก
โอ้
มาให้แล้วงวดนี้ท่านผู้ชม
มันมีอีหยังมาสะของวะ
เพิ่นว่ามีลิงใหญ่อยู่นี่
แม่นบ่
เพิ่นว่ามีลิงใหญ่ ไปค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ท่านผู้ชม ป่ะ พร้อมแล้ว
อุ้ยลมมาอีกแล้ว
เนาะ แม่น เฮาก็มาเตรียมของกราบไหว้ปู่ แต่ว่ามัน
เนาะ
อากาศเป็นจั่งใดบุ
โอ้ย เสียวสันหลัง
มีลิงติเพิ่นว่า
ไฟก็เอามาเผื่อต้องสองสามอันท่านผู้ชม พัดก็เอามา
เออ เป็นตาอยู่
ฮ้อนเด้ เพิ่นว่าน้ำเฮาสั่งบ่เอาพัดลมไปนำ พัดลมอยู่ไสล่ะ พัดลมบ่มีปลั๊กเสียบ สิไปเสียบใส่ไส เลยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวให้พี่ปูเขย่าเซียมซี น้องน้ำสิขอเลขธูปเด้อมื้อนี้ อุ้ย แม่นหยัง
ลิงนอนนี่อยู่บ่
บ่ฮู้ เอ้า ฟ้าวเตรียมของกราบไหว้ นี่ขนม แต่ปานนั้นนั่น ส่วนทีมงาน ทีมงานก็บ่ว่างท่านผู้ชม อุ๊ย พี่ปุ๊ตั้งเทียน พี่ปุ๊ เพราะว่าไฟนะคะ เผื่ออันไหนหมดจะได้เปิดอีกอันหนึ่งเนาะค่ะ ขอเสี่ยงเลขธูปก่อนเด้อ สาธุ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก มื้อนี้ลูกหลานมาหามาฮอด โอ้ย
โอ้ย
อุ๊ย โอ้ย ปู่ ลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วก็อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาดี ขอเลขธูปก่อนเด้อปู่เด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี่ สาธุ เอานี่แหละท่านผู้ชม ผู้ใดสิว่าฟ้าวก็ซ่าง ฟ้าวอีหลี เข้ามาแล้วบ่คิดว่า
เป็นจังไหนบุ บรรยากาศนั้นเป็นแบบ
ขอจุดก่อนเลยเด้อ โอ้ย พี่ปุ๊ ท่านผู้ชม
น้ำ อุ๊ย อุ๊ย เฮียนเก่า บัดหม่องอยู่เก่าเพิ่น
มายามใดก็นี่ล่ะ แม่นแล้ว พ้อแล้วพี่ปุ๊ สติเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้องมีสติไว้ ใจร่มๆ ไว้
อ้าว แล้วมันเป็นหยังล่ะ จังใด
เอาอันปักทางพุ้น
ถ้วย
ว่าจะไม่ทัก ท่านผู้ชม ลม บ่ได้มีอันกระถางธูปน้อยๆ เนาะ มาไว้นี่ ปักได้บ่ล่ะ
มีแต่เพิ่นว่า กัดเหล็กเพิ่นบ่เคยมา เป็นหูเสียวๆ อยู่
เอาอันนี้เป็น ไป ท่านผู้ชม
อธิษฐานขอพร
บอกกล่าวเพิ่นก่อน
นะครับเนาะ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ผู้รักสมรักษาอยู่นี่ แม่นางธรณีก็ได้ เปิดที่เปิดทางผู้ข้าได้มาขอพรสักการะบูชาขอพรกับนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อปู่กัดเหล็กผู้ข้ามาฮอดมาถึงก็มาบอกกล่าวขอขมาก่อน มื้อนี้ผู้ข้าเป็นสะพานบุญมาให้พี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ว่าสิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีนำปู่ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้ ให้เข้าตรงๆ ให้เข้าสามโต ให้ปู่กัดเหล็กผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้วิเศษ โปรดผายลูกหลาน โปรดผายพี่น้องทุกผู้ทุกคนกำลังเบิ่งอยู่นี่ละ ผู้ข้ามาขอ เฮ้ย วิดหนี้วิดสินเด้อ ปู่เอ้ย สายปู่เอ้ย คันสิเข้าอีหลีสามโตตรงเด้อปู่เด้อ แม่นหยังล่ะ น้ำ
งาไม้
โอ้ย ผู้ข้าขอโทษขออภัยมารบกวนปู่ยามค่ำๆ กลางคืนเวลาเดิกเนาะ พี่น้องเพิ่นก็บอกว่ามาเบิ่งค่ำๆ กลางคืนให้แหน่ มาก็เป็นจังซี่ล่ะ <coughs> เสียงคือคนย่างแท้น้ำ
โอ้ยเนาะ เอาไปปู่ บ่มีหยังดอก
ผู้ข้า อย่าให้ผู้ข้าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อปู่เอ้ย ตลอดจนทั้งเอฟซีเนาะ ขอให้ปู่เปิดขุมทรัพย์ เปิดทรัพย์ เปิดสิ่งดีๆ ไล่เอาเงินเอาทองเข้าเด้อ ผู้หูแก้วตาทิพย์ก็ได้ ให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน แนวใดบ่ดีให้ไล่ป้องทอมันหนี เอาแต่โชค เอาแต่ชัย เอาแต่ฤกษ์ เอาแต่ลาภ แต่สิ่งดีๆ เด้อปู่เด้อ ปู่กัดเหล็ก ผู้เพิ่นคนซาคนลือ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ คือลมวอยๆ มาซั่นล่ะน้ำ
ลมฝน
แม่นบ่
ฝนสิตก
เอาปู่จังซั่นล่ะเด้อ สา
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
ซั่น
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เอาแล้วพี่ปู่เฮา
ป้า ป้า ป้า
พ้อของแท้แล้ว
ผมสิฟ้าวสั่นเซียมซีเนาะ ฝากพี่น้องเอฟซี โอ้ย โอ้ย คือเป็นจั่งซั้นน้ำ
โอ้ย ออกของแท้แล้ว
สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ข้ามาเทื่อแรก ให้เข้าสามตัวตรง ให้คนได้ซา ได้ลือ 10 บ้านซาห้าบ้านลือว่าได้เลขดีมาแต่นำปู่กัดเหล็กนี่ล่ะ ว่าจั่งซี้เด้อปู่เด้อ ให้เข้าสามตัวตรงเด้อปู่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี่
อุ้ย หล่นมาแล้วท่านผู้ชม หมายแรก หมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6 นะคะ หมายเลข 6 ข้างหลังก็แนมบ่เห็น มันมืด เอาไฟส่องมานี่เบิด
ไม้ที่สองเด้อปู่เด้อ เอาตรงๆ แม่นๆ เด้อปู่เด้อ
ไม้ที่สองนะคะท่านผู้ชม หมายเลข 2 62
หยิบปู่ไม้สุดท้าย หยิบตรงๆ ปู่ ไปถ่าอยู่พุ้นเด้อ วันที่ 1 ไปถ่าอยู่กองสลาก ให้พี่น้องเฮาปิดหนี้ปิดสิน ให้ร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคน
ไม้สุดท้าย หมายเลข 8 ค่ะ 628 หรือว่า 928 ค่ะท่านผู้ชม เลขเซียมซี
ครับ
นะคะ พี่ปูมาครั้งแรก เก็บเลยล่ะ พี่ปูมาครั้งแรก
เดี๋ยวจะรอเลขธูป
โอ้ย เมืองฮ้อน
เออ ฮ้อน
เหงื่อแตกยางตายออกท่านผู้ชม
เออ โอ้ย เทิงเป็นจังไดบุ
เอ้ย ขนคิงลุกบ่เซา
เพิ่นก็
นี่ล่ะ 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 แต่ว่าบ่ค่อยอยากมาเด้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุ๊ย บักหอย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเพิ่นเนาะ อยู่ไกลอยู่ในสำคัญ
อุ๊ย
ว้าย แม่นหยังล่ะ น้ำ มะเร็งเคียงข้าง ธูปกับมาใหม่ซาแต่ ปู่เอ้ย ผู้ข้ามาดีปู่ ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภขอขี้ขอเยี่ยว อย่าถือสมถือสาเด้อปู่เด้อ
เพิ่นว่าบ่ให้เว้าว่าขอขี้ขอเยี่ยว เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ย
เอฟซีว่า ใส่ล่ะกับไฟข่อย ข่อยสิลนเลขธูป ขอ โอ้ย มือใหม่ก็สั่นเบิดแล้วท่านผู้ชม
ลูกเผิ้งขุนเทียนมา
ขออนุญาตปู่เด้อ ขอจุดลนเลยซะ โอ้ย
โอ้ย
นั่น เอาอีกแล้ว
เอาสิซะ มื้ออื่นเขาจั่งมาเบิ่ง มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งให้เพิ่นบ่
กลับเลยบ่
เออ
นี่แหม อีกตัวเดียวก็ไหม้เบิดแล้วแหม
นั่น
พี่ปุ๊ เฮ้ย เฮ้ย พี่ปุ๊
น้ำไม่เอา บ่ ไปเอาสาดมานำกัน
โอ๊ย ไปเอาทำไมอ่ะ
เออ โอ้ย เลขเบิดพอดี น้ำ เลขเบิดพอดี
ฮะ เลข
204
อย่าเอาไป
204
พี่ปูแมงมานำกัน
204
อุ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะคะ
204 นั่น
เดี๋ยวนะคะ
หมอเทียน
ส่องเลขธูปก่อน เดี๋ยว พี่ปูตั้งสติ ว้าย อุ้ย 204 นะคะท่านผู้ชม เลขธูป 2044 อุ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย
ป้า
พี่ปู
มอด มอด
ฮะ
มอดเทียน
โอ้ย โอ้ย เทียนดับแล้ว ไฟดับนี้ ว้าย พี่ปู อุ้ย อุ้ย ลืมไฟ พี่ปู ไฟ ไฟ พี่ปู ลืมไฟ ผู้สูงๆ ไปเอาไฟแน่
โอ้ย
เดี๋ยว ลืมไฟ หลายบาทอยู่เด้ ไป ท่านผู้ชม โอ้ย สาธุปู่ ลูกหลานย้าน เดี๋ยว ว้าย พี่ปู อุ้ย หาน้ำ ขึ้นรถ สตาร์ทรถทำไม อุ้ย ท่านผู้ชม น่ากลัวมาก เออ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม มื้อนี้ขอตัวลาท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านไปก่อน มันนี่ยังหลุด กระเป๋าตก อุ้ย ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีกันทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ